สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูระดับอนุบาล 3 กันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนต้นไม้แสนรัก ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปชมเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีพี่วิทยากรสุดหล่อมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนรู้นะคะ มาทราบชื่อของพี่กันก่อนค่ะ
ครับ ผมชื่อนายธนชัยทิพย์มันพุทธเป็นเจ้าหน้าที่สวนพฤกษศาสตร์พนางตุงจังหวัดพัทลุงครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาพี่อ่าคุณครูกับพี่วิทยากรเนี่ยจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้อะไร เดี๋ยวเด็ก ๆ ไปติดตามชมกันเลยนะคะ ไปกันเลยนะคะก็เป็นต้นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่คุณครูจะพาเด็ก ๆ มาชมกันนะคะ เดี๋ยวไปชมพี่วิทยากรกันเลยค่ะ
ครับชื่อของต้นนี้ก็ลำเจียก ลำเจียกไอเป็น เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ข้อรากของเขาก็ตามที่เห็น คือลักษณะของรากเป็น เป็นรากที่ว่า สามารถยึด พื้นดินแล้วก็จะรอ การกัดเซาะ ของคลื่น ป้องกันการพังทลายของแนวชายฝั่งครับ ลูกแล้วก็ใบ ลูกแล้วก็ใบของเขาเนี่ยใช้ประโยชน์ใช้ไอ้เป็นเครื่องยาสมุนไพรได้ครับ
ส่วนประกอบของต้นไม้ ส่วนนี้เรียกว่าใบค่ะ ใบที่มีสีเขียว เป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโต ยื่นออกมาทางข้างของลำต้น มีลักษณะแบน มีสีเขียว ใบมีหน้าที่สร้างอาหารและคายน้ำ แล้วก็หายใจค่ะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าลำต้นค่ะ เป็นส่วนของพืชที่อยู่ต่อจากรากขึ้นมา พืชส่วนมากจะมีลำต้นอยู่บนดิน แต่พืชบางชนิดมีลำต้นอยู่ใต้ดินค่ะ ลำต้นประกอบด้วยข้อ ปล้อง และตา ลำต้นมีหน้าที่ชูก้าน ใบ และดอกให้ได้รับแสงแดด เป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ ส่วนนี้เราเรียกว่าดอกค่ะ ดอกเป็นส่วนของพืชที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ดอกโดยทั่วไปประกอบด้วยส่วนต่างๆ คือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย ก้านดอก และฐานดอกค่ะ ตรงนี้เรียกว่า ผลค่ะ ผลเป็นส่วนพัฒนามาจากดอก เป็นส่วนที่เจริญมาจากรังไข่ เจริญเติบโตกลายเป็นผล ผลทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์พืชค่ะ และผลก็สามารถนำมารับประทานได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เรียกว่า รากค่ะ รากเป็นส่วนของพืชที่งอกออกมาจากเมล็ดก่อนส่วนอื่นๆ เจริญลงสู่ใต้ดิน รากมีหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งบนดิน ดูดน้ำและแร่ธาตุที่สะสมอยู่ในดิน แล้วลำเลียงขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืช นอกจากนี้รากของพืชบางชนิดทำหน้าที่สะสมอาหารด้วยนะคะ รากของพืชมีสองจำพวกค่ะ หนึ่ง รากแก้ว สอง รากฝอยค่ะเด็กๆ
สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเรียนหน่วยต้นไม้แสนรักกันไปเยอะแยะแล้วนะคะ คุณครูขอฝากการบ้านให้เด็กๆ ปลูกต้นไม้คนละหนึ่งชนิดใส่กระถางเล็กๆ แล้วถ่ายรูปส่งมายังไลน์กลุ่มของห้องเรียนตนเองสำหรับวันนี้คุณครูชั้นอนุบาล สาม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ